ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2568 สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย ออกมาประกาศแจ้งเตือนเรื่องมัคคุเทศก์นำเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวชาวจีนในประเทศไทย ผ่านเพจ Facebook Chinese Embassy Bangkok สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยโดยระบุว่า 2-3 วันนี้มีการเผยแพร่วิดีโอออนไลน์ที่แสดงให้เห็นนักท่องเที่ยวชาวจีนถูกบังคับซื้อสินค้าระหว่างการเดินทางในประเทศไทย สถานทูตจีนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่ง และได้ติดต่อสำนักงานตำรวจท่องเที่ยวและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทันทีเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง หลังจากฝ่ายไทยได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว ทางการไทยระบุว่ามัคคุเทศก์นำเที่ยวถือหนังสือเดินทางจีนและไม่มีใบอนุญาตมัคคุเทศก์ในประเทศไทยได้พยายามกดดันให้นักท่องเที่ยวซื้อสินค้าและเรียกค่าคอมมิชชั่นจากการซื้อของ ทางการไทยได้สอบสวนบริษัททัวร์ที่เกี่ยวข้องและกำลังดำเนินการเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่ สถานทูตจีนประจำประเทศไทยขอเตือนนักท่องเที่ยวทุกท่านอีกครั้งว่าอย่าหลงเชื่อทัวร์ราคาถูก เมื่อเลือกทัวร์แบบกรุ๊ปทัวร์ควรเลือกบริษัททัวร์ที่มีใบอนุญาตทำทัวร์เอาบาวและมีชื่อเสียงให้บริการทัวร์คุณภาพราคาเหมาะสมและทำสัญญาจ้างอย่างเป็นทางการ สำหรับตามกฎหมายไทยชาวต่างชาติไม่ได้รับอนุญาตให้ทำงานเป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยวในประเทศไทยหากเกิดข้อพิพาทใดๆโปรดใช้ดุลยพินิจโดยรอบคอบเก็บหลักฐานไว้และติดต่อสายด่วนตำรวจท่องเที่ยวที่หมายเลข 1155 หรือสายด่วนการคุ้มครองทางกงสุลของสถานทูตที่หมายเลข 022457010 เพื่อขอความช่วยเหลือ ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2568 เวลา 14 นาฬิกาที่ห้องแถลงข่าวชั้น 1 อาคารรัฐสภา นายเฉลิมพงษ์แสงดีเลขานุการคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวพร้อมด้วยนายยอดชายพึ่งพรโฆษกคณะกรรมาธิการแถลงข่าวกรณีไกด์เถื่อนต่างชาติข่มขู่นักท่องเที่ยวชาวจีนเนื่องจากไม่ซื้อสินค้าที่แนะนำเบื้องต้นได้ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นไกด์ที่ไม่มีใบอนุญาตจริงส่งผลต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยรวมทั้งก่อนหน้านี้ได้เกิดเหตุการณ์ต่างๆที่ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของนักท่องเที่ยวชาวจีนแต่กรณีเรือนำเที่ยวฟินิกซ์ล่ม ในจังหวัดภูเก็ตรวมไปถึงกรณีภาพยนตร์ No More Bet และเหตุการณ์กราดยิงถูกนักท่องเที่ยวชาวจีนส่งผลให้นักท่องเที่ยวชาวจีนลดลงกระทบต่อการท่องเที่ยวในประเทศไทยรวมทั้งภาพลักษณ์ด้านความปลอดภัยคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวจึงขอเรียกร้องไปยังรัฐบาลควรใส่ใจและดูแลภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยเพราะอีกไม่กี่เดือนจะเข้าสู่ฤดูกาลท่องเที่ยวรวมถึงมาตรการดูแลเรื่องไกด์เถื่อนต้องฝากกรมการท่องเที่ยวตรวจสอบและดูแลกรณีที่มีการแอบแฝงเข้ามาทำงานและแย่งอาชีพคนไทยปัญหาเหล่านี้ยังคงเป็นปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขรวมไปถึงปัญหาทุนจีนเทารัสเซียเทา และอินเดียเทา ที่เริ่มเข้ามาในประเทศไทยรัฐบาลควรใส่ใจในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวมากกว่าสนใจแค่เล่นเกมการเมืองวันนี้ปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนและผู้ประกอบการภาคการท่องเที่ยวยังรอคอยความหวังและการกระตุ้นเศรษฐกิจภาคการท่องเที่ยวจากรัฐบาลทั้งนี้สัปดาห์นี้คณะกรรมาธิการยังคงพิจารณาปัญหาของผู้ประกอบการบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาคาดว่าสัปดาห์หน้าจะนำเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณา นายยอดชายพึ่งพรกล่าวว่าจากกรณีที่มีภาพข่าวไกด์เถื่อนข่มขู่คุกคามนักท่องเที่ยวจีนเป็นความท้าทายของเจ้าหน้าที่รัฐจึงขอเรียกร้องไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาบังคับใช้กฎหมายในการปราบปรามบริษัททัวร์และไกด์เถื่อนเหล่านี้และเรียกร้องไปยังนายกรัฐมนตรีให้สนใจเรื่องการท่องเที่ยวและภาพลักษณ์ของประเทศไทยดีกว่าสนใจในเรื่องอื่นและขอตั้งคำถามไปยังนายกรัฐมนตรีว่าเหตุใดจึงไม่ใส่ใจเรื่องการท่องเที่ยวของประเทศไทยและไม่มีนโยบายใดๆมาช่วยกระตุ้นด้านการท่องเที่ยวเลย